Kpop da record, debutto da solista per Lisa, componente delle
นี่ละค่ะมาภาพใหญ่ชัดๆเต็มตาแบบนี้นะคะ ผู้ประกาศเขาก็รายงานเลยค่ะ ถึงความสำเร็จของลิซ่า แบล็คพิงค์ นะคะ อันนี้ที่น่าภูมิใจและมันก็สาแก่ใจยิ่งนักค่ะ เพราะว่าเป็นข่าวความสำเร็จของน้องค่ะ ที่นำไปรายงานกันถึงอิตาลีเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะที่นั่นมีฐานแฟนคลับของน้องลิสอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะจำได้หรือเปล่าน้องเคยไปนู้นละจ้ะหรูหราฟูฟ้านะคะ อยู่ที่มิลานแฟชั่นวีคเลย ถือว่าเป็นตัว top top ของเขาเลยนะคะ เป็น Kpop ที่ใครๆก็หลงรักค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก เรตติ้งก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยจ้ะ เป็นข่าวความสำเร็จแบบนี้นะคะ กับโซโล่ของน้อง มันก็ต้องประกาศให้โลกรู้แน่นอนค่ะ ความอินเตอร์แบบนี้หาดูได้กับลิซ่าและลิสาคนนี้นะคะ ยุโรปอเมริกาแม่เขาเหมาหมดแผงแล้วนะจ๊ะ ไม่มีที่ไหนไม่รู้จักจริงๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นความน่ารักนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งค่ะ เขาก็ยังนำภาพจากข่าวของ Rolling Stone เนี่ยมาตีข่าวด้วย แล้วก็รวมภาพความหลากหลายของเสือลิสของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศคอนเสิร์ตต่างๆค่ะ หรือแม้แต่มุมส่วนตัวนะที่ลงภาพเล่นช่วงฮาโลวีนกับโอนี่จีซูนะคะ เรียกว่าลงแบบครบรสจริงๆอ่ะนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนได้รู้นะคะว่าสถานีโทรทัศน์ที่ว่านี้เผยแพร่ยังไงนะ จะยิ่งขนลุกไปอีกนะคะ เพราะมันคือความอินเตอร์ที่แท้ true เลยนะคะ แม่ๆค่ะ เพราะว่าสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ชื่อว่า ที จี ค่ะ ที จี วัน นะคะ เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของทางอิตาลีด้วยนะคะ และแพร่ภาพไปทั่วทั้งยุโรปค่ะ
Negli Stati
ฟังไม่ผิดนะคะ ข่าวของเขาเนี่ยดูความเคลื่อนไหวกันทั่วยุโรปเลยค่ะ เขาจะมีข่าวสังคมเศรษฐกิจอะไรของเขานะ อัปเดตกันไปค่ะ รวมไปถึงบันเทิงเนี่ยเขาก็จะเล่นในมุมของดนตรีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขารายงานข่าวน้องเนี่ยโอ้โห ถือว่าสุดยอดมากจริงๆ แล้วก็ เขาจะรายงานได้เนี่ยต่อเมื่อความสำเร็จเนี่ยมันแบบค้ำคอมันเห็นอยู่จริงๆนะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องลิสเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ เพราะถ้าจำกันได้นั้นตอนไปอิตาลีค่ะ น้องก็มีแฟนๆตามแล้วแบบว่าโอ้โหมีคลิปที่ทุกคนอึ้งทึ่งกับความสวยนะคะ ของสาวไทยที่ลุคบาร์บี้โกอินเตอร์คนนี้มากๆเลยล่ะค่ะ เรียกว่ามารอรับต่อแถวตะโกนลิซ่า นี่เป็นไง แอดตะโกนคนเดียวประดุจดัง หนึ่งพัน ล้านคนตะโกนเลยทีเดียวนะคะ นี่คือเป็นบรรยากาศนะคะ ที่เขาก็คือแบบชอบมาก ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางอิตาลีเนี่ยนะคะ เขาก็มีกระแส K-pop นะ K-Wave ต่างๆเนี่ยเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยในช่วงหลายปีมาแล้วนะคะ งานนี้ไม่มีมโนนะคะ มีหลักฐานเลยค่ะ เพราะว่าทางอิตาลีแมกกาซีนค่ะ บอกว่าจริงๆแล้ว เพลงเกาหลีสินค้าต่างๆในเกาหลีเนี่ยสามารถหาซื้อได้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาแล้วค่ะ คือยุคนั้นเนี่ยเริ่มมีนิตยสารนะคะ เกี่ยวกับ K-pop แต่ตีพิมพ์เป็นภาษาอิตาลีแล้วนะจ๊ะ เขาบอกว่าขายทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าใครชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ เกี่ยวกับ K-pop ก็สามารถไปหาซื้อข่าวสารไปดูอะไรอัปเดตต่างๆได้ที่กรุงโรมด้วยนะคะ เขาบอกอย่างนั้น ก็คือแต่ก่อนนะอาจจะต้องไปตัวเมืองใหญ่ๆเพื่อตามกระแส K-pop แต่เดี๋ยวนี้คิดว่าไม่แล้วนะคะ โดยเฉพาะทั่วโลกที่ออนไลน์เข้าถึงก็ดูข่าวน้องเพลินๆแบบนี้อยู่ที่บ้านได้แล้วแหละ ซึ่งเขาก็พัฒนาอัปเดตตัวเองมาเรื่อยๆค่ะ มีกลุ่มเยาวชนที่แบบว่าโอ้ยคลั่งนะ K-Wave นะ K-Wave K-Series แบบนี้ในอิตาลีแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาทำงานกันแบบว่าจริงจังด้วยนะคะ ก็เลยทำให้มีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นในอิตาลีด้วย แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าศิลปินเนี่ยต่างๆของ K-pop เนี่ยเข้าไปมีบทบาทมากๆเลยในชีวิตของเด็กวัยรุ่นที่นู่นด้วยนะคะนี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นความฮอตฮิตในโซนยุโรปของน้องนะคะ ที่เอามาให้ฟังกัน แต่แบบแอดชอบการขึ้นฉากหลังในข่าวมากเลย โอ้โห มันแบบ มันจริงจังอ่ะ มันยิ่งใหญ่นะ ภาพน้องคือใหญ่เบิ้มเลย แล้วก็อยู่บนจอแบบนั้นนะคะ แล้วก็รายงานข่าวน้อง คือเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจจริงๆ ที่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงนะคะ แต่มีข่าวแบบซอกแซกซอกแซก เป็นกระแสไปทั่วโลกขนาดนั้นจริงๆนะคะอ่ะ วันนี้เอามาเมาให้ฟังว่าอิตาลีนี่เขาก็ไม่เคยพลาดนะคะ ตามต่อตลอด เพราะว่าอย่าลืมว่าไม่ใช่แค่ความสำเร็จในเรื่องของวงการเพลง แต่ลิซ่าเนี่ยเป็นแฟชั่นไอคอนของเขามานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นที่ยังใส่แวร์ปราด้าอยู่ใช่ไหมทุกคน แล้วก็แย่งกันเป็นมิวส์นั่นแหละ จนทุกวันนี้มันลงเอยที่เซลีนจบปิ๊งนะคะ หวานแหววแบบนี้ ก็ประมาณนั้นละค่ะ เดี๋ยวมีข่าวในประเทศไหนของน้องอีก เดี๋ยวจะรีบมาเมาท์มอยให้ฟังกันนะจ๊ะ หรือว่าถ้าเกิดใครไปเจอข่าวน้องในประเทศอะไรอีกนะ เอามากระซิบบอกแอดได้ แอดน้องอยู่ตรงนั้นน้องอยู่ตรงนี้ ปักหมุดแชร์ location มาเลยว่าลิซ่าอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ แล้วแอดจะตามไปทันทีนะจ๊ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับ Apinews ค่ะ